ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนแรกๆพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งทาง เส้นทางเลี่ยงเมืองอุดรเนาะ เลี่ยงเมืองอุดรสิไปสกล มาจากหนองคาย นะครับมาจากหนองคายมาจากหนองบัวลำภูเนาะครับต้องแล่นอ้อมเส้นนี้ นะครับเส้นทางทิศเหนือ มาแล่นอ้อมเส้นทางทิศเหนือกะแล่นผ่าเมืองนะครับ ผ่าเมืองแรงสิรถหลายเด้ มีโอกาสรถติด เราก็ต้องออกทางเลี่ยง เพื่อประสานกันแล่นเส้นทางทิศใต้ เส้นทางขอนแก่น ก็อ้อมมาไกลคือกันนะครับ นี่ก็เลยสิพานี่มาจากหนองคายนะครับก็เลยสิมาเบิ่ง เส้นเลี่ยง ทางทิศใต้นะครับสิไปสกลนคร นะสกลนครหนองหาน หนองหานสกล สกลก็ ร้อยหกสิบ ขอนแก่นก็ร้อยสิบเจ็ด แต่รถพ่วงคันหนึ่งเป็นหูของหาวอยู่ ไม่อยากไกลมาอยากหนีรถพ่วงคันนี้จักหน่อยกัน นะครับแต่ซุ่มรถน้อยแล่นสวนหน้าสวนหลังกันอยู่ ย่านนะครับย่านมันตก เสียเวลาเวลาเพื่อนแซงขึ้นมาแซงขวา ปาดขวา ปาดซ้ายปาดขวาขึ้นมา รถมันคันใหญ่ เบียกมันเป็นแถวว่าหั่นน่ะ มันเห็นท้ายรถคันนี้มันสิปาดออกซ้ายบ่นี่ เห็นท้ายเทรลเลอร์นี่ นั่นแซงขึ้นมาเลยบ่ครับแซงขวามาเลยบ่ บี เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ รถอีซู ครับกลัวเยอะนะครับ คันใหญ่ ตัวนั้น
เนาะทะเบียนขอนแก่น
แค่นอนห่างใจซ้ายท่าน ใส่ซ้ายบ่คุ้มต่างหากโอ้
อืมขนาดรถหนักด้วยนี่
อืม ไงใส่หัว ขนส่งใส่หัวผู้กำกับใส่หัว ผู้บังคับการจังหวัดเป็นแหมมันจังซี่ มีความรู้สึกว่าจังไดไงทมหัว มีแต่รถพ่วงนี่แหละหันมึงดู รถปิกอัพเราก็แล่นนำก้นกันต่อยๆอยู่ ออกไปเส้นสกลนะครับ หมายเลข ทางหลวงก็ยี่สิบสอง นะครับหมายเลขยี่สิบสอง อุดรสกล ท่านไหนเขาเห็นอยู่หันมาเต็ ที่วัด ชลบุรี อืมรถว่างๆเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวขวาบ่ไปเด้นี่เบิ่งนะ ยังคือบ่ไป มันเปิดไว้ซื่อ โอ้ไปอยู่ อันตรายรถ หม้องนี้แต่ก่อนบ่เคยมีไฟแดง ตอนนี้ก็ไฟแดง ไฟแดงหลายซุมื้อนี้พี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ แต่ก่อนนี่ไปนี่ บ่เคยเสียเวลานะ สามสี่นาที เดี๋ยวนี้เสียเวลาสามสี่นาทีแล้ว เพราะไฟแดงมันหลาย สั่วสิวนมาฮอด ข้างละนาที อืม บ่จริงเหมือนกัน ทางเลี่ยงเมืองอุดรฝั่งทิศเหนือ นะครับมาจากหนองคายนะครับ สิไปสกลนคร ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองตอนแลงๆห้าโมงแลงนะครับก็สิประมาณนี้นะครับรถเริ่มหลาย คนเลิกงาน นะครับการจราจรก็แออัดคับคั่ง นะครับสิแซงซ้ายป้ายขวาก็ลำบาก นะ ข้างหลังก็มานะครับ เขาเลียนผิดแล้วก็คือ ไปไสบ่ได้นะครับแซงก็บ่ได้ รถหลายนะครับเมืองอุดรเมืองขอนแก่นเมืองโคราช นะครับตอนแลงๆนี่ แถวชานเมืองแถวในเมืองชานเมืองนี่รถติดกันเบิดนะครับ ยิ่งแล้วขอนแก่นติงบ่ได้ นะครับอุดรนี่ยังไคอยู่นี่ นะครับถือว่าไคมากๆเลยอุดร ขอนแก่นบ่ทุ่มหนึ่งนะ บ่บางละ เฮาก็เอาภาพ การจราจร ภาพเส้นทางนะครับ ทางเลี่ยงทิศเหนือทางหนองคาย มาทางสกลนครนะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับมาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับช่วงแลงๆ นะครับการจราจรก็สิประมาณนี้พี่น้อง เนาะ สำหรับผมเนาะผมบ่อยากเข้ามาจังเป็นในเมืองผมคนบ้านนอก มาเห็นรถหลายผมน่ะ ขับรถยาก เมื่อย คร้านเบรก สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ล่ะสวัสดีครับ